สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวกับยายแม็กจ้ามื้อนี้กินข้าวสวยเนาะจ้าเนาะ มีไข่เจียวใส่ชะอมนะคะปลาทู ปลาทูครึ่งตัวนะคะ ขาดไม่ได้จ้าพี่น้องจ้าน้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็มีปลาหมึกอบค่ะพี่น้องจ้า แล้วก็มีผักที่ยายแม็กไปเก็บมานะคะลูกกระเจี๊ยบนะคะแล้วก็มะเขือพวงค่ะเอาซ้ำนี่จ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามากินกับยาแม็กเด้อค่ะแซ่บๆน้ำกันเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ มาจ้ากินข้าวกับยาแม็กจ้า บ่ได้เจอกันแบบเต็มๆหลายมื้อเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ มาจ้า <laughs> มาด้วยความคิดฮอดคิดถึงค่ะพี่น้องจ้านะคะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่คิดถึงยาแม็กนะคะ โดยเฉพาะพี่สาวนะคะ ช่องยายติ๋วเยอรมันเนาะนะคะคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ บอกว่าบ่ได้เห็นยาแม็กหลายมือนะคะคิดฮอดนะคะยาแม็กก็คิดฮอดพี่น้องสุขุสุคนนะคะแต่ด้วย ภาระหน้าที่นะคะของยาแม็กนะคะ ที่ไปอบรมนะคะสามวันสองคืนนะคะที่โรงแรมภูแมนค่ะพี่น้องจ๋า อาจจะแบบถ่ายบอบแวมๆนะคะให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะก็รู้สึกว่า มีความสุขหลายเจ้าพี่น้องจ๋านะคะเหมือนกับว่าได้ไปชาร์จแบตนะคะ ปกติแล้วนะคะยาแม็กอบรมนะคะถ้าอยู่แถว จังหวัดนะคะร้อยเอ็ด สารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์นะคะยายแม็กก็จะบ่นอนนะคะบ่พักค่ะแต่ว่า มาช่วงนี้นะคะยายแม็กก็ถือว่าตัวเองทำงานมา นานพอสมควรนะคะก็สมควรแล้วที่จะออกโบยบิน <laughs> ตามภาษานะคะผู้ที่ จะบอกว่าตัวเองแก่เหรอก็กระไรอยู่นะคะก็ยอมรับอยู่ละค่ะในความ อายุนะคะที่ได้มาก็คือเวลาที่หมดไปนะคะไม่ได้มาแบบฟรีๆนะคะหรือว่าบ่ได้ไปซื้อหาตามท้องตลาด <laughs> อยู่ไปอยู่มาก็มาเองนะคะด้วยอายุนะคะพี่น้องเนาะอ่ะมาจ้ะกินข้าวนำกันนะคะหลังจากที่ไปชาร์จแบตมาก็จะแบบ เมามอยนะคะ อืมเหมือนกับคนที่ หิวข้าวเนาะนะคะ ก็คิดฮอดก็อยากเว้าอยากเว้า <laughs> ก็ ตักอาหารมานะคะเฉพาะที่ย่าแม่กินนะคะช้อนเล็กบ่ได้เอามาจากพี่น้องคะใส่ช้อนใหญ่จ้วงเลยจ้ะเพราะว่าย่าแม็กแบ่งออกมาจากถ้วยใหญ่ในครัวแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะมากินน้ำกันกับย่าแม็กเด้อนะคะแซ่บๆน้ำกันจ้ะ เมื่อเช้านี้ไปเก็บหมากกระเจี๊ยบเนาะย่าแม็กก็หักเบิ่งค่ะว่ามีแมงบงบ่นะคะ ถ้ามีแมงบงก็สิได้แซ่บไปน้ำกันซะแล้วเนาะ ค่ะมาจ้าพี่น้องแซ่บๆน้ำยาแม็กจ้า เดี๋ยวจะค่อยๆเบาสู่ฟังเนาะจ้าเนาะ อื้อหือ หอมหอมน้ำพริกกะปินะคะ อ่ายาแม็กไม่ได้ตำจ้ะลูกสะใภ้ยาแม็กตำจ้ะ อือแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บ แซ่บเกือบซ้ำ อาหารที่อยู่โรงแรมเลยอ่ะ จริงๆนะคะ ลูกสะใภ้ยาแม็กก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บจ้ะ พริกที่ยาแม็กไปเก็บมา ยืนต้นตายจ้ะพี่น้อง ยืนต้นตาย โมโหเป็นหยังคือตาย สงสัยคิดฮอดยาแม็กบุญแล้ว <laughs> เขาขางเจ้าของจ้ะ อือหือ หอมมากค่ะ หอมพริก ผู้ลงคนถามบ่ ผู้ลงคนถามว่า เผ็ดบ่ กินพริกก็ต้องเผ็ดสิจ้า แต่เผ็ดนิดหน่อยจ้า เพราะว่าเป็นพริกอ่อนนะคะ แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บมากจ้ะ อืม อยากให้มากินน้ำจ้ะ อยากให้มากินด้วยจังเลย ยายแม็กชอบมากอะจ้ะ แต่ก่อนยายแม็กกินบ่เป็น คิดว่าต้องเอาไปลวก เอาไปลวกอย่างเดียว เอาไปใส่แกงใส่อีหยังจังสิไหมจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ยายแม็กกินเป็นแล้ว มีคนบอกยายแม็กเนี่ย กินสดๆ กินกับน้ำพริกกินสดๆ ยายแม็กมีเม็ดอยู่นะ ยายแม็กส่งให้ แม่ติ๋วกับแม่หวานอยู่นะคะ บ่ต้องปลูกหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลูกจักสามสี่ต้นเนาะ พอได้กินแล้วจ้ะ อื้อหือ อร่อย มองหาน้ำ เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่จ้ะ เผ็ดอยู่จ้ะ ถ้าพูดถึงเรื่อง อ่า ประชุมเนาะ ที่ยายแม็กไปอ่ะ อื้อหือ สุดยอด ตามภาพเลยจ้ะพี่น้อง ตามคลิปเลยจ้ะ ใฝ่ฝันมานานมากนะคะ ว่า อยากไป แบบนี้ ไปพักผ่อน ที่โรงแรม แล้วก็ อยากเห็นบ้านเมืองเพิ่น สมใจยายแม็กเลยจ้ะ พี่สาว พี่สาวต่อมนะคะ ที่เล่านิทานเรื่องเสียงของเนาะ เพราะว่า เสียงพี่ต่อม เสียงพี่ต่อมมวนจ้ะ ยายแม็กก็เป็นคนถ่าย ถ่ายวิดีโอนะคะ อาจจะบ่ละเอียดนะ แรกๆก็นั่งอยู่ข้างๆกัน ก็คิดคอนเทนต์อย่างซอยกัน แต่ว่า เอ๊ะ ทำไมถึงไม่ถ่าย ยายแม็กรีบลุกขึ้นมาถ่ายวิดีโอเอาไว้จ้ะ หลักฐาน แล้วก็ได้ทำการขอ ขอพี่สาวนะคะ ก่อนที่ยายแม็กจะมาลง พี่สาวบอกว่า ลงได้นะคะ ก็เลยต้อง ก็เลยลงนะคะ ก็ พี่สาวที่น่ารัก อยู่ด้วยกัน รู้จักกันหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆในกลุ่มส่วนมากก็จะเป็น อ่า เจ้าของสถานีนำกันจ้ะ ในการไป อบรมนะคะได้ เจอ วิทยากรเจอถือว่าเป็นครูเนาะ ที่ดีนะคะที่มาให้ความ รู้นะคะ เกี่ยวกับการ สร้างคอนเทนต์ ตัดต่อคลิปนะคะหรือว่าหลายๆอย่างนะคะที่ไปเรียนนะคะ สามวันที่ อิ่มอกอิ่มใจ <laughs> พี่น้องเชื่อบ่ว่า ยายแม็กไปอยู่ สามมื้อมื้อแรกยายแม็กกินยาความดันไป สองมื้อ ลืมแม้กระทั่งกินยานะคะ ลืมสนิท ยายแม็กบ่คิดว่าเจ้าของจะลืมกินยาใดนะ กลับมาก็รู้สึกเป็นปวดปวดหัวเบอเบอ ก็คิดว่าเจ้าของเหนื่อยหรือเปล่า เพราะว่า ขับรถเองนะคะทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะคะปกติ แต่ก่อนเนี่ย ก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะที่มารับนะคะแต่ตอนนี้คือเขา ลาออกจากการทำวิทยุแล้วนะคะก็เลย ต้องไปเองนะคะ สามวันที่อยู่โรงแรมหรูนะคะ ถามว่ามีความสุขไหมยายแม่ก็ ทำในขณะนั้น ในขณะที่มีโอกาส สั่งงานกับลูกไว้แล้วนะคะ สั่งงานกับลูก ทักทายนิดหน่อยนะคะว่า เปิดสถานีหรือยังอย่างประมาณนี้นะคะที่เหลือก็ ไม่คุยคือ ในช่วงที่เรามีโอกาสแล้วก็ พักตรงนี้ไว้นะคะ แล้วเอา ความรู้สึก เอาตัวเอง อยู่ตรงจุดนั้นนะคะ เหมือนกับชาร์จแบตตัวเองให้ ให้เต็มที่นะคะ ถามว่า แต่ก่อนเคยไป เฮ็ดแบบนี้บ่ยายแม็กบ่เฮ็ดนะ จะเช็คฟังรายการ จะโทรบอกว่าชั่วโมงนี้เข้างานหรือยังทำงานให้แม่หรือยัง จะจู้จี้จุกจิก แต่ตอนนี้ปรับตัวเอง คือสั่งแล้วสั่งเลยจบนะคะ เรามีหน้าที่ รายงานนะคะไปทั้งสปอนเซอร์ของเรานะคะที่เหลือก็ ปล่อย ปล่อยปล่อยเจ้าของนะคะให้ โฟกัสนะคะตรงที่เจ้าของอยู่นะคะ แล้วก็มีความสุขตรงนั้นกับเพื่อนๆนะคะกับ การ อบรมนะคะ วันแรกนะคะก็ เลิกประมาณเกือบหกโมงนะคะเลิกอบรมนะคะจบการอบรม หกโมงกว่าแล้วก็กินข้าวเสร็จ หัวหน้าสื่อสมาคมช่อสะอาดเรียกประชุมจนเกือบสามทุ่ม วิ่งคือกันพี่น้อง <laughs> เข้าใจคำว่าวิ่งบ่คะเพราะวิ่งภาษาบ้านยายแม็กก็คือ เมื่อยวิ่นเวียนหัวประมาณนี้นะคะวิ่งไปคือกันนะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้นห้องนะคะ ขึ้นห้องก็ถ่ายคลิปถ่ายคลิปห้องนะคะแต่คลิปแรกที่ยายแม็กปล่อยไปก็คือ อ่ายังไม่ได้ขึ้นห้องเลยพี่น้องยังไม่ได้เข้าไปในห้องนะคะปล่อยไปถึงก็ ประชุมเสร็จก็กินข้าวเที่ยงเนาะนะคะที่นั่งคุยกับพี่ต๋อมนะคะพอคลิปสองก็จะเป็นคลิปอ่า ขึ้นห้องนะคะ แล้วก็คลิปสามก็จะเป็นคลิปตื่นเช้านะคะกับบรรยากาศนะคะ แล้วก็ คลิป กินข้าวเนาะแล้วก็เข้าไปห้อง ยายแม็กลงลบนะคะอยู่คลิปหนึ่งนะคะอ่าก็เป็นคลิป ห้องอาหารเหมือนกันนะคะก็เลยเป็นแบบอ่ะ ว่าเป็นอย่างเพราะว่าจะถ่ายให้ดูซ้ำๆก็ดูไกลอยู่นะคะแต่บรรยากาศนี้โอ้สุดยอด <laughs> สุดยอดมาก ถามว่าสมใจไหมคุ้มค่าไหม เกินคำบรรยาย ก็มีอีกนะคะ มีอีก อ่า วันที่ เจ็ดแล้วก็วันที่แปดนะคะ อ่า กรกฎาคมนะคะที่โรงแรมโคสะนะคะยายแม็กดูแล้วนะคะ มีหนังสือมาหายายแม็กแล้ว จ้ะ อ่ะเมาม้อยนะคะอาจจะนานเกินไปเนาะนะคะก็ เอาความสุขนะคะมาฝากนะคะในช่วงนี้ กับยายแม็กนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะพี่น้องค่ะที่เกียรติติดตามรับชมนะคะ ช่องบ้านสวนเรนเรดิโอค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขนะคะ สุขทั้งกายสุขทั้งใจ สุขวันนี้ขอให้สุขตลอดไปนะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวยายแม็กมาเมาม้อยใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ เอาเป็นช่วงหน้านะคะก็แล้วกันเนาะนะคะสำหรับช่วงนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดกับทุกคลิปนะคะ ที่ยาแม็กเผยแพร่ออกไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ